สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ หน่วยที่สอง เรื่องดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และแผนที่ดาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในหน่วยที่สอง ใบความรู้ที่สอง เรื่องเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาว มุมเงยและมุมทิศค่ะ ตัวชี้วัดที่เราใช้นะคะก็คือ ว สามจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง ค่ะ ใช้แผนที่ดาวระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้า และอธิบายรูปแบบเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักคำว่าระบุกันก่อนค่ะ ระบุนะคะก็คือชี้บอกสิ่งต่างๆโดยใช้ข้อมูลประกอบอย่างเพียงพอค่ะ อธิบายนะคะคำว่าอธิบายคืออะไรเด็กๆทราบไหมเอ่ย อธิบายนะคะก็คือการกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆอย่างมีเหตุผลและมีข้อมูลหรือประจักษ์พยานอ้างอิงค่ะ สาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะก็คือการมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์มีรูปร่างต่างๆเกิดจากจินตนาการของผู้สังเกต กลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆที่ปรากฏบนท้องฟ้าแต่ละกลุ่มค่ะ มีดาวฤกษ์แต่ละดวงเรียงกันที่ตำแหน่งคงที่และมีเส้นทางขึ้นตกตามเส้นทางเดิมทุกคืน จะปรากฏตำแหน่งเดิมค่ะ การสังเกตตำแหน่งและการขึ้นและตกของดาวฤกษ์และกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ สามารถทำได้โดยใช้แผนที่ดาวค่ะ ซึ่งระบบมุมทิศและมุมเงยที่กลุ่มดาวนั้นปรากฏผู้สังเกตสามารถใช้มือในการประมาณค่าของมุมเงยเมื่อสังเกตดาวบนท้องฟ้าได้ค่ะ คำสำคัญในใบความรู้นี้นะคะก็คือเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวค่ะ ดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะคะมีจำนวนเท่าไหร่เด็กๆเคยนับไหมคะ ดาวที่อยู่บนท้องฟ้าค่ะมีมากกว่าล้านดวงเลยนะคะ อะไรกันเนี่ยนะคะ โพล่าดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ แล้วคุณครูจะให้เรามองหากลุ่มดาวต่างๆ เด็กๆสามารถมองได้ไหมเอ่ย แล้วเด็กๆสามารถมองได้อย่างไรคะ ถ้าเราจะมองหากลุ่มดาวต่างๆ อืม นะคะ คุณครูให้ใช้แผนที่ดาว แต่ว่าเราจะดูยังไงกันเนี่ยนะคะ โพล่าเริ่มงงแล้วนะคะ การมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ มีรูปร่างต่างๆ เกิดจากการจินตนาการของผู้สังเกตนะคะ อย่างในรูปภาพนะคะ เราจะสังเกตว่ามีกลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวหมีเล็กค่ะ กลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆที่ปรากฏในท้องฟ้านะคะ แต่ละกลุ่มมีดาวฤกษ์แต่ละดวงเรียงกันที่ตำแหน่งคงที่ และมีเส้นทางการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนเลยค่ะ ซึ่งจะปรากฏตำแหน่งเดิม การสังเกตตำแหน่งและการขึ้นและตกของดาวฤกษ์และสามารถทำได้โดยใช้แผนที่ดาวค่ะ ซึ่งระบุมุมทิศและมุมเงยนะคะ ที่กลุ่มดาวนั้นปรากฏ ผู้สังเกตเนี่ยจะสามารถใช้มือในการประมาณค่าของมุมเงยได้นะคะ เมื่อเราสังเกตดาวบนท้องฟ้าค่ะ คำสำคัญอีกคำนะคะ ก็คือมุมเงยและมุมทิศค่ะ การกำหนดทิศนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับการกำหนดทิศกันก่อนเลยนะคะ เมื่อเด็กๆสังเกตนะคะว่ามีการเคลื่อนตัวของอ่าเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในเวลาเช้านะคะ จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ด้านที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าทิศตะวันออกค่ะ คนที่ยืนบนโลกนะคะ จะมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางหนึ่งนะคะ ทางด้านหนึ่งซึ่งกำหนดให้เป็นทิศตะวันออกนั่นเอง อย่างในภาพนะคะ เราจะหันหน้าเข้าไปยังทางทิศตะวันออกค่ะ และดวงอาทิตย์นะคะจะเคลื่อนที่ขึ้นสูงที่สุดในเวลาประมาณเที่ยงวันค่ะ จากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะเคลื่อนที่ต่ำลงกระทั่งรับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งด้านที่ดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าลงไป เราจะเรียกว่าด้านทิศตะวันตกค่ะ อย่างในภาพนะคะ เห็นไหมคะ ตรงวงกลมสีแดงๆตรงนี้คือทิศตะวันตกนั่นเอง และมองเห็นดวงอาทิตย์ตกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเราจะกำหนดให้เป็นทิศตะวันตกนะคะ ก็คือทิศที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ จากในภาพนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าทิศตะวันออกนะตามลูกศรเลยค่ะ ดวงอาทิตย์จะค่อยๆขึ้นไปนะคะ สู่จุดที่สูงสุด จากนั้นก็จะค่อยตกลงมาทางทิศตะวันตกค่ะ เมื่อให้ด้านขวามืออยู่ทางทิศตะวันออก และด้านซ้ายมืออยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ ด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะมากำหนดทิศเนาะนะคะ ก็คือด้านหน้าจะเป็นทิศเหนือและด้านหลังจะเป็นทิศใต้ค่ะ ก็คือเด็กๆจะให้เด็กๆยืนกางแขนออกนะคะ แล้วหันหน้าเข้าไปยังทิศเหนือ ซึ่งพอเด็กๆหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านขวามือของเด็กๆจะหันไปทางทิศตะวันออก และด้านซ้ายมือของเด็กๆจะหันไปทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็คือ อ่า ทิศใต้นั่นเอง สรุปนะคะ การกำหนดทิศทางบนโลก จะแบ่งออกเป็นสี่ทิศหลักๆนะคะ ก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ และทิศใต้ค่ะ ดังนั้นนะคะการกำหนดทิศบนโลกของเราก็จะแบ่งเป็นสี่ทิศหลักๆค่ะก็คือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้นะคะโดยทิศทั้งสี่จะมีความสัมพันธ์กันดังนี้ เส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวค่ะ โลกนะคะในนี้ก็คือการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเกิดจากการหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาตามแกนเหนือ ใต้ของโลกนะคะจากในภาพเลยค่ะ ดังนั้นนะคะทิศทางการขึ้นและตกของดาวต่างๆจึงจะเคลื่อนที่จากทางทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกเสมอค่ะ ภาพการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะตามแกนเหนือใต้ของโลกค่ะ ในการบอกตำแหน่งของดาวนะคะบนท้องฟ้าอย่างง่ายนอกจากเราจะต้องรู้จักทิศทางแล้วเนี่ยนะคะเราจะยังต้องรู้จักเส้นขอบฟ้าและจุดเหนือศีรษะด้วยนะคะ โดยเมื่อเรายืนอยู่กลางแจ้งและมองไปรอบๆค่ะตัวเราจะเห็นพื้นโลกทอดไกลนะคะออกไปจรดขอบฟ้าเป็นรูปครึ่งวงกลมเราเรียกเส้นตัดระหว่างพื้นโลกกับพื้นขอบฟ้านี้ว่าเส้นขอบฟ้าค่ะเส้นขอบฟ้าจะเป็นวงกลมล้อมรอบตัวเรานะคะในแนวราบค่ะ จุดที่สูงที่สุดบนขอบฟ้าจะอยู่เหนือศีรษะพอดีนะคะเราจะเรียกว่าจุดเหนือศีรษะค่ะจุดเหนือศีรษะจะทำมุมกับผู้สังเกตนะคะและขอบฟ้าทุกทุกด้านจะเป็นมุมฉากค่ะ สิ่งต่อไปที่เด็กๆควรรู้ในการบอกตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะก็คือเราจะต้องรู้จักระบบอันตาซิมุตค่ะ นั่นก็คือการบอกค่าด้วยมุมสองชนิดนี้นะคะก็คือมุมทิศและมุมเงยนั่นเอง มุมทิศนะคะอันแรกเรามารู้จักมุมทิศกันก่อนมุมทิศหรือว่ามุมอาซิมุตนะคะมุมนี้นะคะจะอยู่ในแนวราบนับจากทิศเหนือนับเริ่มต้นเป็นศูนย์องศานะคะตามเข็มนาฬิกาไปยังทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตกและกลับมาบรรจบตำแหน่งทิศเหนืออีกครั้งค่ะจะมีค่าระหว่างศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ สองค่ะมุมเงยมุมเงยนะคะเป็นมุมในแนวตั้งนับจากขอบฟ้าไปสู่จุดเหนือศีรษะค่ะซึ่งมุมเงยของเราจะมีค่าระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบองศานั่นเอง การใช้มือในการประมาณค่ามุมเงยนะคะเป็นวิธีการวัดค่าโดยประมาณเมื่อเราไม่มีเครื่องมือในการวัดสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ จากในภาพนะคะ ภาพหนึ่งนะคะ การเหยียด แขนออกไปให้สุดในขอบล่างของนิ้วจะอยู่ระดับสายตา นะคะ ภาพที่หนึ่งเด็กๆเห็นไหมเอ่ยนะคะ ภาพนี้เราจะให้กำหนดเป็นหนึ่งองศานะคะ เด็กๆลองทำดูก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นสามองศานะคะสามองศาแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็นะคะสิบองศาก็คือกำแบบนี้เลยนะคะสิบห้าองศาคือใช้นิ้วชี้และนิ้วก้อยนะคะ และภาพสุดท้ายค่ะยี่สิบห้าองศานิ้วโป้งและนิ้วก้อยนะคะ วิธีการ ทำมือนะคะก็คือหนึ่งเราจะต้องเหยียดแขนออกไปจนสุด ในขอบล่างของนิ้วที่อยู่ระดับสายตานะคะสองค่ะหลับตาข้างหนึ่งนะคะเล็งไปที่ปลายมือค่ะสามใช้มือวัดมุมเงยโดยเริ่มจากเส้นขอบฟ้าแล้วต่อไปเรื่อยๆค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวมุมเงยและมุมทิศค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ การมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์นะคะมีรูปร่างต่างๆเกิดจากจินตนาการของผู้สังเกตค่ะ กลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆที่ปรากฏในท้องฟ้านะคะแต่ละกลุ่มมีดาวฤกษ์และดาวเรียงกันที่ตำแหน่งคงที่และมีเส้นทางการขึ้นและตกตามทิศทางเดิมทุกคืนซึ่งจะปรากฏตำแหน่งเดิมค่ะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะดวงจันทร์และดวงดาวเกิดจากการหมุนรอบตัวเองนะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาตามแกนเหนือใต้ของโลกค่ะ ดังนั้นนะคะทิศทางการขึ้นและตกของดวงดาวต่างๆจะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกเสมอเลยค่ะ การสังเกตตำแหน่งและการขึ้นและการตกของดาวฤกษ์นะคะและกลุ่มดาวจะสามารถทำได้โดยการใช้แผนที่ดาวซึ่งจะระบุมุมทิศและมุมเงยซึ่งกลุ่มดาวนั้นก็จะปรากฏค่ะ ผู้สังเกตนะคะยังจะสามารถใช้มือในการประมาณค่าของมุมเงยเมื่อสังเกตดวงดาวในท้องฟ้านะคะคือการกำหนดทิศนั่นเอง การใช้มือในการประมาณค่านะคะเป็นวิธีการวัดค่าโดยประมาณนะคะเมื่อเราไม่มีเครื่องมือในการวัดก็จะสามารถทำได้ดังนี้ วิธีการนะคะคือการเหยียดแขนออกไปให้สุดในขอบล่างของนิ้วอยู่ระหว่างระดับสายตานะคะในระดับสายตาของเราเราดูได้เลยเหยียดมือออกไปนะคะ สองค่ะหลับตาข้างหนึ่งแล้วเล็งไว้ที่ปลายมือค่ะ สาม ใช้วัตถุมุมเงยโดยเริ่มจากเส้นขอบฟ้าต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ค่ะห้าวิธีในการดูนะคะ สำหรับใบความรู้ที่สองก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในใบความรู้เรื่องต่อไป หน่วยที่สอง ใบความรู้ที่สาม เรื่องกลุ่มดาวบนท้องฟ้า สำหรับวันนี้คุณครูน้ำขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ